สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะฮะแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามช่อง Matzumotua Channel นะครับวันนี้นะครับมารีวิวนะฮะกับสินค้าที่เรียกว่าช่วยชีวิตเราในช่วงยามวิกฤตของ PM 2.5 แบบนี้เลยทีเดียวนะครับ อากาศแย่มากนะช่วงนี้นะครับก็วันนี้นะฮะจะมาแนะนำรีวิวนะฮะกับเครื่องฟอกอากาศนะฮะที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะฮะสุขภาพเนี่ยดีขึ้น หายใจนะฮะได้อย่างปลอดโปร่งนะกับเครื่องนี้เลยนะฮะสำหรับเจ้านี่ครับนี่ เทน มันคือเครื่องฟอกอากาศของ COWAY นะฮะรุ่นล่าสุดนะฮะที่ชื่อว่า Noble นั่นเองนะฮะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ และนี่นะฮะก็คือเครื่องฟอกอากาศนะฮะที่เพิ่งได้มาล่าสุดเลยนะฮะของ COWAY ครับที่ชื่อว่ารุ่น Noble นั่นเองครับก็รุ่นนี้นะฮะตอนแรกเนี่ยได้มาเพราะว่าเครื่องเก่าเนี่ยพังนะฮะไอ้เจ้ามี่เนี่ยนะฮะมันโดนน้ำมันก็เลยพังผมก็เลยเอาไปวางเป็นที่วางเสื้อผ้านะฮะแล้วก็พอดีที่บ้านก็มีใช้เครื่องกรองน้ำ COWAY นะฮะแล้วก็เขาแนะนำมาพอดีก็นี่เลยครับหน้าตา ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะโอ้โหก็สูงอยู่เหมือนกันนะประมาณเอวผมเลยอ่ะ นะฮะผมสูง171นะอ่ะรูปร่างหน้าตากันก่อนเลยนะฮะเป็นสีเทานะครับแล้วก็ รูปร่างเนี่ยดูเหมือนไกลๆนะดูไกลๆก็จะเหมือนแบบเป็นกระถาง ต้นไม้ดีๆนี่เองนะแต่มันก็ดู modern นะโดยเฉพาะตรงนี้นะฮะมีไฟนะฮะที่จะบอกสถานะนะฮะของอากาศของเราภายในห้องนะฮะถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยก็แปลว่า อากาศเนี่ยดีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสีเขียวก็จะปกติลงมานะฮะเหลืองหรือแดงอันนี้เข้าขั้นวิกฤตแล้วนั่นเองนะครับการทำงานจริงๆแล้วเนี่ยต้องขออภัยว่ายังไม่รู้อะไรมากแต่แค่รู้ว่ามันฟอกอากาศได้ดีแล้วมันก็มี ฟังก์ชันเรื่องของ ฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะเดี๋ยวลองไปหาดูกันในเว็บก็ได้นะฮะแต่ว่าวันนี้เอามาให้ดูกันว่าการใช้งานจริงๆแล้วมันดีมากเพราะมันช่วยชีวิตในช่วงนี้ครับเพราะบางทีเนี่ยอยู่ในห้องนะอากาศเนี่ย เล็ดลอดเข้ามาเนี่ยบางทียังรู้สึกเหมือนมีฝุ่นเข้าปากอะไรอย่างนี้เลยนะฮะก็ได้เจ้าตัวนี้มาอากาศก็ดีขึ้นเลยจริงตอนนี้เนี่ย เรามาดูตรงหน้าจอแผงการควบคุมของมันครับ มันมีแค่นี้จริงๆ คือมันมีแค่อันเนี้ยเนี่ยตัว เสียบปลั๊กเปิดตรงนี้อะไรเงี้ย ตรงเนี้ยมันจะนิดนึงมันจะไฮดรอลิก มันจะเลื่อนลงมาได้เวลาปิดเครื่องอ่ะเดี๋ยวลองปิดดูอ๋อ นี่ปิดปุ๊บนี่ มันก็จะมีเสียงแล้วมันก็จะ นี่ ปิดลงไปแบบนี้ช้าๆ เป็นไฮดรอลิกนะ โอ้ นะ เอ็นดู เอ็นดู ปึ๊บ นะ เฮ้ยดูไปดูมามันคือแบบ <laughs> ดูเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมอะไรอย่างหนึ่งเลยนะ คือแบบ อยู่ในบ้านก็ดูเด้นๆน่ะอ่ะแต่ถ้าเปิด แค่แตะฮะ มันก็ตึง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 นะฮะ มันก็จะขึ้นมา นี่อย่างงี้ สังเกตได้ว่ายังมีพลาสติกอยู่เลย <laughs> นะฮะ มา แล้วเรามาดูกันครับตรงนี้ นี่จะมีการแบบ เหมือน calibrate อากาศนิดนึงนะ โอเค แล้วพอตอนนี้เราอยู่ในโหมดเทอร์โบนะฮะ ก็เราเปิดเอาไว้เพราะมันอยากให้ฟอกให้มันได้เต็มที่จริงๆในครั้งแรกอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็น touch screen หมดนะฮะ แล้วตรงนี้เป็น LED ชัดเจนดูง่าย มาเริ่มกันที่ตรงนี้ครับ เป็นโหมดนะฮะ แตะไปนิดนึง เราจะเห็นว่ามันมีโหมด Pet Silent Turbo แล้วก็ Smart นั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ Turbo ครับ ที่มันจะ จัดให้แบบเต็มเลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ ปรับเรื่องของไอตัว กระดานของมันเนี่ย มันจะพับขึ้นพับลงเนี่ยจะเป็นหน้าเป็นหลังอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ เพื่ออะไรนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าผมก็เลยยังไม่ได้ปรับอะไรมันมากนะฮะ ส่วนตรงนี้ครับ จะเป็นการปิดไฟ สมมุติปิดไฟ มันก็จะปิดไฟตรงนี้ เวลาเรานอนอะไรอย่างนี้นะ หรือ ปิดตรงนี้ก็จะไม่โชว์ไอ้ตรงแผงตรงนี้นะฮะ แล้วกดอีกครั้งนึง อันนี้ก็ปิดหมดเลย ปิดกลับมาก็มีไฟอะไรอย่างนี้นะฮะ เพื่อโชว์สถานะอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ จะเป็นการบอกเรื่องของ information ครับตัว I นี่ PM นะฮะ แก๊ส PM 2.5 อันนี้สถานะตอนนี้ก็คือเป็น 1 ก็คือว่าโอเคนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเรื่องของใบพัดนั่นเองครับ ก็ ต้องบอกนะฮะว่า มาได้ทันเวลาช่วยชีวิตได้จริงๆครับ เพราะว่าอากาศตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเข้าขั้นวิกฤตเลยทีเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวลองใช้ดูกันไปครับว่ามันจะมีอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ แต่ว่าใครที่อยากได้ข้อมูลเลยก็ลองเข้าไปดูในเว็บของทาง cowaythailand ก็ได้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้ผมไม่แน่ใจ ถ้าซื้อสินค้าของ COWAY รุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะมีของแถมมาด้วยนะฮะนั่นก็คือนี่เลย อันนี้แฟนๆ BTS น่าจะชื่นชอบกันนะเป็น booklet นะฮะ ของ COWAY กับ collab กับ BTS นั่นเองนะฮะเดี๋ยว ลองเปิดดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะในเล่มนี้เอ๊ะจะเปิดดีไหมนะ ลองเปิดดูก็ได้แวบมาเปิดกันบ้างนะฮะ มีคนมาช่วยถือกล้องแล้วนะ ผมชอบเปิด แบบปานี่ <laughs> สีฟ้านะฮะเฮ้ยจริง BTS หรือบันทันเนี่ยเขาก็เป็นพรีเซนเตอร์ของ COWAY ใช่ไหม ข้างหลังก็จะเป็นซีลไว้อย่างนี้นะฮะ
เมื่อกี้จะบอกว่าอะไรนะ
อ๋อคือบอกว่านอกจากไอ้ของแถมอันนี้ที่ได้อ่ะเดี๋ยวเหมือนน่าจะได้เป็นแบบขวดน้ำอีกอะไรเงี้ยปกติซื้อครั้งที่แล้วซื้อไอ้ เครื่องกรองน้ำของ COWAY ใช่ไหมก็ได้เป็นชุดแก้วน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยเราเน้นของแถมอ่ะตอนนี้อยู่นี่แล้วเปิดมาดูกัน อุ๊ย นี่ก็เป็นเหมือนกับ booklet อะไรเงี้ยเนาะ โอ้มีลายเซ็นด้วยใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ
อุ้ย
หน้าคล้ายๆน้องที่รู้จัก <laughs> โอ้ยชีวิตที่ดีกว่าอันนี้ฟอนต์คุ้นๆนะ
ฟัง
ชีวิตที่ดีกว่าอันนี้นี่เราใช้รุ่นนี้อยู่
อืมเขาหล่อนะ
ชีวิตที่ดีกว่านะ หน้าตาสดใสกันเลย
เขาหล่อเหมือนกัน่นะ
นี โอ้นะเอ็นดูค่ะ
น้อง
น้องๆนะคะ อ๋อ นี่ COWAY BTS อ่ะเปลี่ยนมาเป็นโทนสีน้ำตาล นี่ NOBLE นี่มีรุ่นเราด้วยนี่ NOBLE นี่จะมีอุ้ยทำไมมี3สีมีตั้งสี่สีมีขาวมีครีมมี น้ำตาลแล้วก็มีสีเทาได้ผมว่าได้สีเทาผมก็ชอบนะ
ๆอืม
อ๋อก็จะเน้นเครื่องกรองน้ำเน้นเป็น เครื่องฟอกอากาศอะไรอย่างเงี้ย
ครบคนนะ
ครบเลยแหละนะอ่ะ We innovate for your better life นั่นเองนะฮะอ่ะนี่ก็คือเล่มนี้ที่จะได้แถมมาด้วยนั่นเองนะจ๊ะ และแน่นอนนะครับ ใครนะครับที่ รู้สึกว่าช่วงนี้แน่นอนว่า อากาศไม่ดีใช่ไหมคุณบางทีคุณอาจจะยังไม่รู้สึกแต่ถ้าคุณรู้สึกหรืออย่าปล่อยให้มันเกินเลยไปกับสุขภาพของคุณนะครับก็ลองหาซื้อหรือลองใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องฟอกอากาศอันนี้กันได้นะผมก็รู้สึกว่าก็ใช้เครื่องกรองน้ำมาก็ชีวิตมันก็ดีนะเพราะอย่างที่เขาบอกในนี้นะอย่างที่น้องๆบันทันเขาบอกนะเขามีสิ่งที่บอกเอาไว้ว่าเปลี่ยนสู่ชีวิตที่ดีกว่า
อื
นะอ่ะก็ลองไปหาใช้ดูหรือไปสอบถามดูในเว็บของ COWAY เขาก็ได้ฮะอันนี้รีวิวจากความชอบส่วนตัวนะไม่ได้อะไรหรอกแต่ถ้าได้อะไรก็จะดีนะฮะ <laughs> อ่ะวันนี้รีวิวประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วสวัสดีครับ